ชาดาสุขสันต์วันหยุดยาวปีใหม่ครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันที่คลองลานไหนไหนใครเคยมาแล้วขอเสียงหน่อยเร็ว
วัน
คือเรากับเพื่อนตั้งใจจะมาคลองลานนานแล้วนะครับทุกคนเราไปดูกันเลย พอเรามาถึงเราก็ต้องไปซื้อบัตรเข้าอุทยานก่อนนะทุกคน ซึ่งราคาอยู่ที่ สี่สิบ บาทสำหรับผู้ใหญ่นะ และจะมีค่ารถจักรยานยนต์อีก
และ
ยี่สิบ บาทนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงน้ำตกคลองลานแล้วแทนแทนสวยไหมทุกคนเรากับเพื่อนตั้งใจมาวันเสาร์เพื่อที่จะไม่ได้มาในวันปีใหม่เพราะคิดว่าคนน่าจะเยอะแน่ๆเลยถึงเท่านั้นแหละโอ้โหคนเยอะมาก
และ นี่ แต่พอมา
feel ก็คือแบบคนแสนคนมารวมตัวกันอยู่ที่น้ำตกคลองลานอ่ะทุกคน ตรงนี้อากาศเย็นมากปะเราเดินเข้าไปในน้ำตกดีกว่า นี่จะบอกว่าอันนี้เป็นการมาน้ำตกคลองลานรอบที่สี่ของเราแล้วนะก็เลยไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นสักเท่าไหร่สี่ปีที่มาก็คือคนแน่นตลอดเลย
ครับ แต่
อันนี้เราก็จะถ่ายใกล้ๆให้ทุกคนดูนะ ก็คือน้ำเย็นเฉียบเลย มีคนอาบน้ำด้วยแหละ ไม่ว่าเราจะมากี่โมง คนก็ยังแน่นเหมือนเดิม ในช่วงหยุดยาวปีใหม่นี้สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนเราขอแนะนำเลยนะครับ น้ำตกคลองลานสวยสมคำร่ำลือแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นป้ายทางเข้าใหญ่ๆเลย ซึ่งเราได้มาถ่ายตอนกลับเพราะตอนมาคนเยอะมากไม่รู้จะไปถ่ายตอนไหนและใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์หนึ่งด้วยนะครับเพื่อเปิดการมองเห็นบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้า
เลย
Yang gatal-gatal sa, yang mati gila sa, yang gatal-gatal sa, dia sudah biar kau. Yang gatal-gatal sa, yang mati gila sa, yang gatal-gatal.